อารัตยังไงหงเตรียมที่จะจับหลังดาวรุ่งตัวหลักอายุ11ปีต่อสัญญาใหม่ในครั้งนี้นะ อารัตยังไงจับตาดิอาซบอกใบ้อนาคตเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วจุดกระแสย้ายออกจากทางของฝั่งลิเวอร์พูลในครั้งนี้ สื่อดังเปิดเผยเวียดเตรียมตรวจร่างกายหงส์แดงลิเวอร์พูลในวันศุกร์นี้ อารัตยังไงแฟนหงเคลั่นเบอร์ลิเวอร์พูลได้ข่าวดีล่าสุดหลังหวั่นใจมานานในตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ด้านของทางฝั่งฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังตลาดซื้อขายนักเตะอัปเดตล่าสุดว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงใหม่ 4 ปีกับทางด้านของเวริตี้ บรักกี้กองหลังดาวรุ่งวัย 19 ปีแม้ว่าจะมีข้อเสนอเข้ามาจากหลายทีมแต่ว่าหงแดงลิเวอร์พูลเองนั้นก็มั่นใจได้ว่าจะบรรลุข้อตกลงได้ในไม่ช้านี้สำหรับลักกี้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักของทีมชุด U21 ปีเกิดที่เมืองซาราโกซาประเทศสเปนถือสัญชาติสเปนและก็ยังสามารถเล่นแบ็คขวาได้อีกด้วยลักกี้เข้ามาอะคาเดมี่หงแดงฐานะที่เป็นนักเตะ U13 ปีและก็เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรในช่วงเดือนเมษายน 2023 ในครั้งนี้ เอาละยังไงจับตาหลุยส์ ดิอาซบอกใบ้อนาคตเคลื่อนไหวล่าสุดจุดกระแสย้ายออกจากคณะของฝั่งลิเวอร์พูลนะโดยหลุยส์ ดิอาซปีกจอมพริ้วของฝั่งลิเวอร์พูลเองอาจจะบอกใบ้ถึงอนาคตของตนเองหลังจากที่กดติดตามบัญชีอินสตาแกรมของบาร์เซโลนาท่ามกลางข่าวลือหนาหูว่าเจ้าตัวนั้นจะย้ายไปร่วมทัพเจ้าบุญทุ่มช่วงซัมเมอร์นี้โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งแม้การตรวจติดตามบนโซเชียลมีเดียจะไม่ได้ยืนยันเจรจาใดๆแต่ในปัจจุบันการเคลื่อนไหวแบบนี้มักจะถูกตีความว่าเป็นสัญญาณโดยเฉพาะในกรณีที่ดิอาซที่ก่อนหน้านี้ติดตามเฉพาะสโมสรที่เคยค้าแข้งด้วยในครั้งนี้เท่านั้นเช่นบาบรังกียา FC อาร์เตโกจูเนียร์เปอร์โตและก็ลิเวอร์พูลนอกจากนี้แล้วเจ้าตัวยังเพิ่งกดติดตามเรียเดลเมสซี่หลังยิงประตูสุดสวยใส่อาร์เจนตินาในเกมอุ่นเครื่องที่เสมอกัน 1-1 ซึ่งแฟนๆต่างก็มองว่าอาจจะมีนัยยะสำคัญเกี่ยวข้องกับเมสซี่บาร์ซ่าอยู่ไม่น้อยโดยดิอาซในวัย 28 ปีถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมหากว่าบาร์เซโลนาต้องเสียราฟินออกไปในช่วงซัมเมอร์ด้วยความเร็วทักษะการเลี้ยงบอลและก็การเล่นด้วยเท้าซ้ายธรรมชาติทำให้เข้ากับระบบของกุนซือฮันซี่ฟลิกที่ต้องการควบความดุดันและก็ความสร้างสรรค์ในแนวรุกนอกจากนี้แล้วผลงานในพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ดิอาซได้รับการยอมรับมาว่าผู้เล่นที่มีความพร้อมในครั้งนี้ก็พร้อมที่ตอบโจทย์บาร์เซโลนาในครั้งนี้ได้ทันทีสำหรับดิอาซกำลังพักผ่อนกับครอบครัวที่บาบรังกิยาประเทศโคลอมเบียและก็ยังคงไม่มีคำแถลงการอย่างเป็นทางการจากตัวนักเตะหรือว่าสโมสรแต่แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าเขาเองนั้นพร้อมจะเปิดรับโอกาสใหม่ๆในเส้นทางอาชีพในครั้งนี้ เอาละยังไงบรรดานักข่าวคนดังในอังกฤษและก็เยอรมนีต่างก็พร้อมใจการรายงานข่าวนะว่าฟลอเรียนเบิร์ช เพียเมเกอร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีกำหนดเข้ารับการตรวจร่างกายกับว่าที่ต้นสังกัดใหม่อย่างลิเวอร์พูลในช่วงปลายสัปดาห์นี้โดยลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงในการจะคว้าตัวเวียดมาจากทางด้านของเลเวอร์คูเซนโดยค่าตัวมูลค่ากว่า100ล้านปอนด์พร้อมโบนัสเพิ่มเติมอีก16ล้านตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวนั้นกลายเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยล่าสุดกูรูอย่างเดวิดเออร์สไตน์นะฮะจากเดอะแอตแลนติกฟาบิชิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชาวอิตาเลียนและก็ฟลอเรนเพชเทนเบิร์กจากสกายเยอรมนีรายงานไปทิศทางเดียวกันเลยว่าดาวเตะวัย2ปีนี้จะเดินทางมาตรวจร่างกายและก็จะเปิดตัวเป็นนักเตะหน้าใหม่ของฝั่งลิเวอร์พูลในวันศุกร์นี้ปัจจุบันเวียดเองอยู่ในช่วงพักร้อนหลังจากที่เล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีครบ180นาทีซึ่งเป็นเหตุผลที่การตรวจร่างกายจะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์แต่คาดการณ์ว่าแข้งอินซิเล็กจะไม่ได้มีปัญหาใดๆเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นมีประวัติอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยโดยที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาพลาดลงสนามไปเพียงแค่6นัดเท่านั้นสำหรับเวียดเองจะได้รับค่าเหนื่อยปีละประมาณ 10.2 ล้านปอนด์กับลิเวอร์พูลซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 12.7 ล้านปอนด์อนาคตตามผลงานส่วนตัวและการพาทีมประสบความสำเร็จในครั้งนี้ก็เป็นได้ เอาละไงแฟนหงแดงเคลั่นลิเวอร์พูลได้ข่าวดีล่าสุดหลังหวั่นใจมานานในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยกันนี้ทางด้านของมุนโดเดปอร์ติโบนะครับสื่อดังของฝรั่งเศสรายงานข่าวว่าล่าสุดนั้นลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ข่าวดีเกี่ยวกับหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียที่ตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องว่าอาจจะย้ายทีมตลาดนักเตะในซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้หลุยส์ ดิอาซเองตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนและอาจตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลหลังจากที่ยังคงไม่ได้รับการสัญญาฉบับใหม่เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเดิมจากที่แทบจะได้น้อยที่สุดในทีมแค่สัปดาห์ละ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ 2.4 ล้าน 424 ล้านบาทนะฮะอย่างไรก็ตามล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโบบอกว่าหลุยส์ ดิอาซไม่ใช่เป้าหมายหลักของบาร์เซโลนาอีกต่อไปแล้วหลังจากที่ลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวไม่น้อยกว่า 80 ล้านยูโรหรือราว 2,960 ล้านบาทเนื่องจากว่ายังเหลือสัญญา 2 ปีแต่บาร์เซโลนายืนยันว่าพร้อมสู้แค่ค่าตัวไม่เกิน 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,220 ล้านบาทเนื่องจากมองว่าหลุยส์ ดิอาซมีอายุ 28 ปีแล้วซึ่งเจ้าบุญทุ่มต้องตั้งธงไว้และจะยอมจ่ายในราคาที่สมเหตุสมผลในครั้งนี้เท่านั้นจึงเป็นเหตุผลทำให้ไม่ได้ไปต่อกับเดียวนี้ เอาละยังไงวินเทสลาฟ ยารอสผู้รักษาประตูชาวเช็กของลิเวอร์พูลเตรียมจะย้ายไปร่วมทีมอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแบบยืมตัวในช่วงสัปดาห์นี้โดยยารอสในวัย 23 ปีจะติดตามไปร่วมงานกับจอห์นนี่ไฮติงกาอดีตมือขวาของอาร์เน่ สล็อตที่ย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของอาแจ็คโดยเทเลกราฟรายงานข่าวว่ายารอสจะเซ็นสัญญา กับอาแจ็คด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลโดยมีกำหนดที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายที่อัมสเตอร์ดัมในวันอังคารหรือว่าวันพุธโดยคาดการณ์กันว่านะผมข้อตกลงดังกล่าวนั้นจะรวมไปถึงออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรด้วยโดยยารอสกำลังจะออกจากลิเวอร์พูลในขณะที่จอร์จี้บอมบาดาวิชีเองนั้นก็จะย้ายกลับจากยืมตัวที่บาเลนเซียในครั้งนี้ เอาละยังไงราริพับลิก้าสื่อดังอิตาลีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าเตรียมจะขายนักเตะดาวดัง2รายอย่างดาร์วิน นูนเญซและก็เฟเดริโก เคียซ่าออกจากทางทีมเพื่อจะหาเงินเข้าสโมสรโดยด่วนหลังจากที่ใช้งบมหาศาลไปกับการเสริมทัพเจเรมี่ฟิมปง ฟอเรนเวียดและก็มิลอสเกอร์เคชในตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางฝั่งลิเวอร์พูลเพิ่งจะปิดดีลในเวียดนะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเยอรมนีจากทางด้านของฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวรวมแล้วโบนัสประมาณ115ล้านปอนด์คือประมาณ 5,104 ล้านบาทเป็นทางด้านของสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกและกำลังจะได้ตัวมิลอสเคอร์เคชแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีมาจากทางด้านของบอร์นมัธเมื่อรวมกับฟริมปงแบ็กขวาจอมบุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอีกรายทำให้ลิเวอร์พูลนั้นน่าจะใช้เงินในการเสริมทัพสูงกว่า190ล้านปอนด์คือประมาณ 8,360 ล้านบาทในตลาดนักเตะรอบนี้รอบเดียวซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในครั้งนี้ โดยล่าสุดนั้นลาริพับลิก้ารายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นเตรียมที่จะถอนทุนด้วยการขายดูเยส ศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยและก็เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีโดยตั้งเป้าหมายบอกว่าจะได้ค่าตัวจากทั้งสองคนนี้รวมกันแล้วประมาณ90ล้านปอนด์คือ 3,960 ล้านบาท ทั้งนี้นูเยสเองกับเคียซ่าเองก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่แอนโทนิโอคอนเต้เองนั้นกุนซือทางด้านของฝั่งนาโปลีแชมป์กันโชเซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลล่าสุดนะฮะต้องการตัวในครั้งนี้มากที่สุดแล้วมาเสริมทัพหลังจากได้เควินเดอะบรอยที่หมดสัญญาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมงานกันแบบที่ไม่มีค่าตัวขณะที่ดูเยสยังคงมีอันทิรานทีมเงินหนาจากลีกซาอุดิอาระเบียที่อยากได้ตัวในครั้งนี้เพิ่มเติมนะส่วนเกียซ่าก็มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากเอซีมิลานคู่แข่งนาโปลีในศึกการโชเซเรียอาอิตาลีรวมไปถึงเรอัลเบติสทีมดังจากลาลิกาสเปนรองแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลล่าสุดในครั้งนี้ อะไรยังไงมาก้าสื่อสเปนตีข่าวว่าเรอัลมาดริดนั้นกำลังวางแผนจะดึงตัวอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสไปร่วมทัพแบบฟรีๆหลังจากพวกเขาเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงตอนแค่ตอนกลางปี 2026 เท่านั้นซึ่งโกนาเต้เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงแค่ช่วงกลางปี 2026 ซึ่งถึงแม้หงส์แดงจะทำการเจรจาเรื่องการต่อสัญญากับโกนาเต้ไปบ้างแล้วแต่มันก็ยังคงไม่มีท่าทีเลยว่าดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้จะยอมตกลงขยายสัญญากับทีมหรือไม่ สถานการณ์ในดีลนี้จะคล้ายกับการที่ตอนแรกมาดริดนั้นเกือบจะได้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปร่วมทัพแบบฟรี แต่สุดท้ายก็ยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะได้ใช้งานเทรนในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2025 ในครั้งนี้นั่นเองนะ แต่ว่าโดยนอกจากโกนาเต้แล้วนั้นว่ากันว่าราชชุดขาวยังให้ความสนใจในตัวของสไมส์บรูอิสสเกลรี่แบ็กซ้ายอาร์เซนอลกับคริสเตียนมอนเกรากองหลังบาเลเซียเช่นกัน ซึ่งทั้งคู่ต่างก็เหลือสัญญากับต้นสังกัดจนถึงแค่ซัมเมอร์ 2026 เหมือนกับโกนาเต้ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ